เอาให้ดูตัวนี้ตัวต่อ ชุดต่อนะชุดต่อปอกเป็นแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่รูปรับระดับนะ มีระดับเดียวแต่ใช้2รู เข้าใจไหม <laughs> มีระดับเดียวแต่ปอกเนี่ยใช้2รูเลย ลูกค้าต้องการความแน่นหนา ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ ลูกค้าส่งรูปมาให้เราดูน่าจะเป็นทรง A ค่ายไหนไม่รู้นะแต่รูใหญ่ รูเนี่ย2นิ้ว เอามาให้เราดูรู2นิ้วทำไงดีช่างบี้ เราก็เลยบอกว่าไอ้สินค้าตัวนั้นน่ะมันน่าจะใช้กับปากนกแก้วอยู่ลูกค้าก็เลยบอกใช่ใช่มันน่าจะใช้กับปากนกแก้ว แล้วลูกค้าจะสั่งเป็นปากนกแก้วไหมบอกไม่เอา <laughs> เราก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้ สลัก1นิ้วแล้วก็เอาบูทไปตัวนี้คือบูท ไปใส่นะบูทเนี่ยความโตเนี่ย45มิล รูของลูกค้าทรง A ของลูกค้าน่ะ2นิ้วเป๊ะเลย เราถ่ายรูปให้เราดูคือ2นิ้วเอาตัวนี้ไป45มิล4 เซนครึ่ง มันจะให้ตัวได้นิดหน่อยคับไม่ได้ถ้าคับมากเกินไปจะเกิดอาการขัดงัดกันให้มันให้ตัวบ้างได้นิดหน่อยนะแบบนี้นะได้นะ จะเอาสลักใหญ่เลยอ่ะไม่ได้เพราะว่า รูบูทเนี่ยเรามีแค่1นิ้ว ถ้าลูกค้าบอกอยากได้สลักใหญ่1นิ้ว1หุนหรือว่า 28.5 มิลอะไรแบบเนี้ยนะเราบอกมันจะไม่มีบูท เราจะมีบูทขนาดเดียวคือรู1นิ้ว ก็สรุปเป็นเอาสลัก1นิ้วแล้วเอาบูท45 มิลไป เพื่อจะไม่ให้มันดังไม่ให้มันสั่นไม่ให้มันคลอกแคลก เวลาใช้งานมันจะมีช่วงชักนิดนึงกึกกักกึกกักนิดนึงนะไม่ใช่กระแทกตึงพอเดินพอออกรถก็ตึงพอเบรกก็ตึงไม่เอาอย่างนั้นไม่ได้ใช้ไม่ได้ไม่ผ่านเราก็เลยแนะนำตัวนี้ไปให้นะเอาไปใช้งานดูเดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวให้ดูทำเสร็จแล้วนะตัวนี้ ส่งปลายทางที่ไหนไม่รู้ลืมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวให้ดูใหม่ครับ